ก็สบายดีสบายดีทุกๆคนนี่ ไปเก็บอันนั้น
สบายดี
มักม่วงห้าวมะนาวโหกระไดคนมานำพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่
<laughs> สบายดีพี่น้อง
น้องนุชดาวสาวเมืองคง เพิ่นมานำ
มีรถนะครับเด็กๆ
แพรไปขอซื้อมะม่วงห้าว
มะนาวหุ่ม
มะนาวโห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย30 บาทซื้อน้ำเบือนเพิ่นให้บักหลายมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแพรสิถ่าย ให้เบิ่งเด้อไปหอเทือนก่อนตอนนี้ยังปั่นจักรยานอยู่เนาะ นี่ ไปซื้อ คนที่ว่าบ่ได้ไปนำจังไดจังไดมานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยนี่
สบายดีปีใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่แพรด้วยนะครับ แต่คือสิใกล้บ้านมานี่เฮ้ย
แหมใกล้บ้านเด้อเฮ้ย ปั่นจักรยานใกล้บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ เราก็จะ
เจ้าก็จังให้อย่ากินเนาะ
อยากแล้วค่ะ
มันบ่สมมานะขอเริ่มบุคักว่ะ
โอ้ยสมคือยังนี่บ่ผสม
บอก
เออ
เบิ่งดิ
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสะแพรสิให้เบิ่ง โอ้ยผมหยุ่งผมยอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหัว ผู้ แป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง ทุกคนดูก่อนนะคะ พี่นุชฝากน้องด้วยนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่แพรรีวิวม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ที่แพรไปเอามา นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แพรไปขอซื้อเข้ามานะคะ30 บาทนะคะ คุณน้าที่อยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาเทให้ทุกคนดูนะคะ30 บาทเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย เจ้าของที่แพรไปขอซื้อนะคะ ทุกคนเขาคิดว่าแพรจะเอาไปมาดองนะคะ แต่แพรบอกว่าไม่ใช่หรอกค่ะ แพรจะเอามากินกับ น้ำปลาแล้วก็พริกป่นนะคะ ทุกคนนี่ดูค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ คือเยอะมากนะคะ เนี่ย ฝนตกใส่พ่อแม่พี่น้องห้ามบ่ต้องล้างน้ำกันกินไหน เป่าก่อน สุดยอดสุดยอด นะคะทุกคนเห็นไหม ร้ายขนาดพ่อแม่พี่น้องบุ้ม สุดๆเลย เนี่ย เบิ้งพุ่น งามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ มะม่วงห้าวมะนาวโห แซ่บแซ่บแซ่บ โอเคพี่น้องเนาะเห็นแล้วเนาะผู้ แม่ก็สิขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แหล้วเนาะ สบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกๆคนเด้อ